สวัสดีครับผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงทรัพย์ดั้มซิ่งครับผม เดี๋ยววันนี้พามาดูหน้างานที่อำเภอเออที่กรุงเทพมหานครนะครับ ที่ที่บางขุนเทียน พื้นที่หน้างานของเราอยู่ที่สิบไร่ครับ ลงหน้างานสองคันครับกับเจ้าโกเบโก เอส เค สอง เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี ครับรุ่นสิบเอ็ด แล้วก็เจ้า Sumitomo เอช เอช หนึ่งร้อยสามสิบครับขีดหก นี่แต่คันนี้แต่งรอครับ เพิ่งเคลียร์พื้นที่อะไรเสร็จครับเดี๋ยวฝั่งนู้นน่าจะไปไม่ได้นะ น่าจะเป็น ที่ที่โคลนทั้งหมดเลย เดี๋ยวปรับเกลี่ยตรงนี้ดูครับ เพื่อที่จะวางตำแหน่งบ่อถมโคกปลูกบ้านนะ มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนิดนึงครับ อยู่กับเจ้าหล่อเลย เอช เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ดครับ นี่ก็จะเป็น ขี้เลนหน่อยฮะ กับเจ้าโนนนะ Sumitomo เอช เอช หนึ่งร้อยสามสิบ ขีดหก หล่อๆเลยครับ นี่หน้างานของเราครับเมื่อวานก็เคลียร์ลิงเสร็จเรียบร้อย เตรียมขุดร่องสวน มีคนงานก็เตรียมตัดต้นไม้ฮะ เดี๋ยวเจอตัวอะไรเนี่ย โอ้โห พี่เหลือมพี่เหลือม พี่เหลือมใหญ่ ไปแล้วครับ ผมบอกตรงนี้เพื่อจะทำโคกปลูกบ้านฮะ สองแรงแข่งขันครับ สนใจว่าจ้างทีมงานครับศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก แปด ห้า สอง ศูนย์ครับ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับหรือว่าจะไปที่เพจหจก.ดวงทรัพย์เจริญครับรับขุดสะถมที่ขุดโคกหนองนาโมเดลฮะ สองแรงแข่งขันครับเคลียร์ลิงพื้นที่ เพื่อที่เราจะใช้ประโยชน์ได้สูงสุดภายในแปลงครับ หนุ่มรอคันนี้แต่งเต็มนะ ต่อเราเลย งานพร้อมกันทั้งสองฝั่งเลย เดินทีนี่ พื้นสะเทือนเลยแถวนี้ โอเค วัชพืชนี่ ยังหนาเลยนะ การแทบไม่ไป บุ้งกีสองรูปแบบสองสไตล์ครับ มีบุ้งกี ปาดเลน ทะลุนะฮะ นี่ พาดูกันยาวๆเลยฮะ เดี๋ยวพาชมเจ้า เอช ร้อยสามสิบก่อน รถเพิ่งจะ สองปีมกรานี้น่าจะสองปีเต็มละ สำหรับเจ้ามิโตโมคันนี้ มีป่ายาวๆฮะ อันนี้ตูดทิ่มแล้ว <laughs> อันนี้ตูดทิ่มละ จิ้มจิ้มดูก่อนครับ เมื่อวานนี้เดินไปเดินไปเนี่ยหัวทิ่มทีเดียวเลยฮะ ตูดติดพื้นไปเลย
ไปไป บอกว่าขอไปเลยของการแก้ไป มือ มือ มือมีไป
ยาวๆ
เราก็ตรงเล่า
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อคลิปหน้าฮะ